I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
รอดแล้วกับ อันนี้นายยิงนายยิง ซื้อไก่ ฟิล์มมืดนะคะทุกคน รออุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดแล้วกับ อันนี้นายยิงนายยิง ซื้อไก่ ฟิล์มมืดนะคะทุกคน รออุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดแล้วกับ อันนี้นายยิงนายยิง ซื้อไก่ ฟิล์มมืดนะคะทุกคน
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.